สวัสดีเพื่อนๆชาวโซแกมส์นะครับ อันเนี้ยผมถูก cancel เพราะว่า ผมใช้เหมือนพลังแฮกเกินไปนะครับ มันเลยถูก cancel อันนี้ผมได้ Juggernaut Blueprints อันนี้โหดนะครับ บอกเลย Juggernaut Blueprint เนี่ย ของโหด ของมันโหดจริงๆนะครับ โอเค ผมไปที่ Science Technology นะครับ อันนี้มันมีเทคโนโลยีแนะนำ อันเนี้ยของ Unfallen เลยเนี่ย Suggest Friendly Major Function on Empire บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินต่อ Mary ต่อ Friendly Major Function แล้วก็บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ Major Function อ๋อ ก็คือทั้งคุณแล้วก็ Empire อื่นๆเนี่ย จะได้บวกเงินแล้วก็วิทยาศาสตร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือการบูสต์วิทยาศาสตร์ร่วมกันนะครับ เนี่ย การนำทฤษฎีของสาขาวิชาการวิชาต่างๆ การแสดงออกทางสีหน้า ลำดับชั้นที่ไม่เปิดเผย ตัวตนมาใช้ร่วมกัน นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นโครงสร้างสำหรับการเจรจาที่สมบูรณ์แบบ Unfallen ก็คือให้แน่ใจว่ารูปแบบที่เหมือนต้นไม้สามารถสื่อสารสิ่งที่ตั้งใจไว้อย่างเหมาะสม อันนี้ก็จะได้ Virtual of Heart เครือข่ายที่เป็นมิตรทั่วทั้งกาแล็กซี่ที่ช่วยเหลือผู้ที่ช่วยเหลือ Unfallen ในการค้าและวิทยาศาสตร์นะครับ ในการสื่อสาร แล้วก็การพัฒนาและการหมุนเวียนนะครับ Both of you and other empire ทั้งคุณและจักรวรรดิอื่นๆจะได้รับแรงกระตุ้นเพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรหลักของกันและกัน ยิ่งโปรโตคอลความร่วมมือดำเนินไปนานเท่าไหร่ บูสต์ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นนะครับ ทั้งคุณและจักรวรรดิอื่นๆจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรของอีกฝ่าย ยิ่งโปรโตคอลร่วมมือดำเนินการนานเท่าไหร่ พลังก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เชดโคตรโหด Unfallen Body Language Institute ด้วยการสร้างความเข้าใจเชิงลึกที่ก้าวล้ำเกี่ยวกับวิธีการที่สิ่งมีชีวิตในสังคมไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์ Body Language Institute สอนผู้เชี่ยวชาญ นักการเมืองและบุคคลอื่นๆเกี่ยวกับวิธีใช้ช่องทางการสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูด ซึ่งจะช่วยปรับปรุงความสามารถในการโน้มน้าวใจของพวกเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอา Hyper Pack ก่อนก็ได้ แล้วก็จริงๆผมเอาอันนี้ได้เลย แต่ผมอยากเรียงนะครับ เอา Hyper Pack เข้าไปก่อน สถาบันดังกล่าวอาจไม่คุ้นเคยกับผู้กับอันฟอเรนนะครับ แต่คณะกรรมการดำเนินการทางการเมืองขนาดใหญ่ที่มีเงินทุนหนาเหล่านี้มีอิทธิพลมากพอที่จะไม่เพียงแต่ส่งต่อการเลือกตั้งภายในประเทศตามความประสงค์ของรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมบางแง่มุมของของการทูตระหว่างกาแล็กซี่ได้ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์กับสถาบันในตำนานและเหล่าฮีโร่ที่ได้รับการปรับปรุงนะครับ ช่วยให้คุณสามารถเข้าร่วมพันธมิตรได้นะครับ แลกเปลี่ยนทรัพยากรและเทคโนโลยี แล้วก็ใช่ทรัพยากรและเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ Diplomatic สามารถเข้าร่วมได้ อันนี้สามารถ colonize toxic ดาวที่เป็นพิษได้นะครับ เมืองจากกลุ่มการเมืองที่มีอำนาจเกินขอบเขตมักถูกมองว่าเป็นองค์ประกอบที่ก่อความไม่สงบ ซึ่งถูกควบคุมโดยกลุ่มผลประโยชน์สุดโต่งเพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์สาธารณะ กลุ่มคนบางกลุ่มจึงสมรู้ร่วมคิดกันในโครงสร้างที่จะนำเสนอพวกเขาในฐานะข้าราชการและผู้ทำความดี นั่นคือการพัฒนาเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการตั้งอาณานิคมบนดาวเคราะห์ที่ไม่เคยมีใครอยู่อาศัยมาก่อน ก็คือ toxic ดาวดาวที่เป็นพิษอะสามารถ colonize ได้นะครับ แล้วก็มี P-layer Improve Action Influence Election Resource ปรับปรุงการดำเนินการเพื่ออิทธิพลต่อการเลือกตั้ง นักวิเคราะห์ปัญหาปัญญาประดิษฐ์ด้านการประชาสัมพันธ์นั้นมีความชาญฉลาด แม้จะดูเป็นพวกมาเกียเวลลี่ก็ตาม โดยทำงานตลอดทั้งวันและทุกวัน สแกนฟีดข่าวเพื่อหาเรื่องราวและบทความ วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลและสร้างการโต้ตอบ และการโต้แย้งอัตโนมัตินะครับ ผมจะเอา Hyperpack แล้วก็ Perfect Negotiation นะครับ Nice โอ้เขามีบล็อกเราด้วยนะครับ speed จาก Empire อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Hacking operation has been tracked back. Forcefully cancel. You will suffer penalty on your system. โอ้เขา cancel cancel hack ผม เขาก็แฮกใหม่แค่นั้นเอง จัดไป จัดไป ตรงนี้มัน ตรงเนี้ยก็คือ ดาวที่ทำแบบการค้าขายต่อกันนะครับ อันนี้ก็คือค่าเงินที่เราได้ จากการทำการค้าแล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็ทรัพยากรบางส่วนนะ โอ้ Skill Apps อันเนี้ย อันนี้ชิปนะครับ อันนี้ถ้า assign ระบบ Personal Militia Personal Militia จะบวก บวกดาวต่อคนต่อ planet นะครับ แล้วก็บวก Defense Troop Health ด้วย ก็คือในทหารราบเนี่ย มันจะ ได้รับการ พลัง Defense ที่มากขึ้นนะครับ ฮีโร่รวบรวมกลุ่มทหารที่ขาดวิ่น ผู้ที่หลุดออกจากสนามรบและนักวิทยาศาสตร์สติเฟือง เพื่อเพิ่มพลังป้องกันภาคพื้นดินทั่วทั้งระบบ เมื่อไม่ได้ทำสงครามกองโจร หน่วยนี้จะทำงานร่วมกับ ประชาชนเพื่อเผยแพร่เรื่องราวและพลังเกี่ยวกับวีรกรรมของฮีโร่ เนี่ย ถ้าผมใช้สองลำไม่ได้นะครับ ปล่อย ปล่อยลากได้แค่ลำเดียว เออ ผมมาปล่อยตรงนี้เชื่อมไว้ดีกว่า เราต้องมีลากไม้ เชื่อมแผนที่ทุกจุดในกาแล็กซี่ของเรา บวกหกสิบ บวกสามสิบ เบเฮมูด อันนี้ผมมาถึงแล้วผมก็ปล่อยลากนะครับ Entrance Oh my god Your empire use of exceed your stock.
เขาบอกว่าผมใช้พลัง พลังแฮกเยอะเกินไปอ่ะ อืม อ๋อโอเค ผมใช้พลังแฮกเยอะไปนะครับ อันนี้ผม create backdoor ไว้อะ Hacking Speed Node เกมนี้ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับ มันซับซ้อน แต่ตอนนี้ผมโจมตี โจมตีสถาบันได้เนี่ย ผมก็จะลุยเลย ใช่ อันนี้ถูก cancel ออก Hyperpack Perfect Negotiation ต่อเลย
By my clock, your actions deserve the closest scrutiny.
เขาบอกว่าให้ให้หยุดแฮกทันทีนะครับ เนี่ยเขาเขารู้แล้วว่าคุณน่ะ hacking พวกเรา โอเค เราหยุดแฮกก็ได้ โอเค เรากดหยุดไปแล้วนะ กด accept ไปแล้ว อ๋อใช่ เรากดหยุดแฮกไปแล้วอะ ก็คงต้องอาจจะเป็น turn ถัดไป ผมก็ อ่า ถ้าปราบตัวนี้ได้ได้ pirate อย่างดีนะครับ ผมบอกเลย ลงภาคพื้นดิน เอ้า Invasion การบุกรุกกัวลานั้นถูกยกเลิกยกเลิกไปแล้ว อ้าว จู่ๆเขาทำสงคราม พอเราจะบุกยึดเขาก็ยกเลิกนะครับ ให้มันได้แบบนี้ โอเค อันนี้เรากำลังยึดอยู่ โอเค อันนี้มีเบเฮมูดด้วยนะครับ เซตเตอร์ มีอิสยันเดอร์ อิสยันเดอร์โจมตีพันสี่เลือดหมื่นห้า ผมตีดาวหลักเขาเลยดีกว่า ลุย ผมจะปรับจัดการเผ่ามนุษย์ออกนะครับ ดูวงกลมเขาใหญ่เกิน เขาไม่ได้เป็นมิตรกับใครด้วย อย่างนั้นก็โดนลุมแหละ เนี่ยโดนลุมอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับใคร นายจึงโดนลุม Has been hacked เหมือนดาวหลักผมจะโดนแฮกนะ Remove อ๋อเอาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเหมือน ลด ความเร็วในการสปีดดาวหลักของเรานะครับ แล้วก็ต้องใช้ค่าค่าแฮกที่สูงขึ้นด้วย อืม มี Ember Core อยู่ มี Ember Core อยู่ ตรงนี้มี Titanium Deposit Ember Core โอ้ ทีเดียวถึงเลย My God อันนี้เราชนะเห็นเห็นนะครับ โจมตียาน economic ซึ่ง มันไม่ใช่ military อะ หนีไปแล้ว โอ้โห เมืองหลวงบอมยากมากนะครับ บอมยากมากผมบอกเลย ถ้าเซิร์ฟอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่แตกนะครับบอกเลย อืม อันนี้คุมกองยานยึดอยู่นะครับ ถ้าแอสไซระบบเพิ่มป้องกัน บวกหนึ่งเมเฮมูดลิมิต ถ้าเกิดได้รับเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ ลด ค่าการสร้างเบเฮมูดลงด้วย ฟีดชิปเดินทางได้เร็วขึ้นบวกหกโคตรโหด อันนี้โหดจริง ด้วยการใช้ความรู้สึกเพื่อรับอิทธิพลจากฝุ่น บนเส้นทางดวงดาวสายจักรวาลฮีโร่จึงสามารถนำกองยานของตน ไปตามเส้นทางที่มีอุปสรรคน้อยที่สุด ได้ดีขึ้นทำให้เพิ่มระยะ กองยานได้ พาร์ทโคตรเร็วอะ ผมว่า ตีเมืองหลวงเขาไม่แตกหรอกนะครับ ทรงนี้ไม่แตก ทรงนี้เราควรที่จะร่วมตีตรงนี้
You're making the Safonity nervous. What are you up to?
เออกองยากองเรือของคุณนี่น่าประทับใจจริงๆนะ เอาไว้ฝึกเฉยๆใช่ไหม อืม โอเค ผมมาช่วยเพื่อนบอมตรงนี้นะครับ อย่างน้อยๆเขาแตกแตกกองนึงเขาก็หยุดเปรี้ยวอ่ะ ง่ายๆถ้าเขาโดนอ่ะ โดนบอมหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เทคโนโลยีสกรีน คาตาเดียล อันเนี้ยสามารถเปลี่ยนรูปแบบเบเฮมูดได้เป็นคาตาเดียลบูปิน บวกหนึ่งเบเฮมูดลิมิตจัดไป บวกหนึ่งเบเฮมูดลิมิต เนี่ยสามารถสร้าง บาเรียขึ้นมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีมันดึกแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับดูรับชมนะครับ สวัสดีครับ